สวัสดีครับตอนบ่ายนี้ช่วงเย็นนี้เนี่ยพามาชิม ขนมหมกใส่โดยลูกๆป หก ครับแล้วก็มีขนมอย่างเนี่ยสังขยา เป็นกิจกรรมโครงงานอาชีพนะครับที่ลูกๆได้ทำเป็นการฝึกทักษะทักษะอาชีพซึ่งไม่แน่ว่าลูกๆที่ได้เรียนรู้เนี่ยนะครับก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ได้นำไปเป็นการค้าการขายไปนะครับคุณครูป หก คนนี้คุณครูศิรินาถบุญมินสอนลูกๆวันนี้พอจิซิมเบื้องก่อนว่าจิแซ่บบ่ ลูกๆโรงเรียนบ้านดอนกอกครับกำลังห้อนๆอยู่เลยอันนี้ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย ใครทำอันนี้คนนี้ทำใช่ไหมวลิศลาทำอันนี้สังขยาใครทำ
ใช่ถูก
โอ้อ้าวชิมสังขยาก่อนอันนี้มันยังร้อนอยู่นะครับคุณครูก็อยู่นี่แหละคุณครูชิมไปหลายอันแล้วคุณครูคุณครูก่อนกับชิมไปหลายอันแล้วคุณครูปอยังบ่ทันได้ชิม
อันเดียวค่ะอันเดียวค่ะ
นะครับเอา โอ้โหบักอือผู้ใดเนี่ย บักอือจากสวน
ครูพอคะมันฮ้อนค่ะครูพอค่ะ
ตบมือห้องเราครับ สุดยอดมากชื่นชมครับชื่นชมนะครับเดี๋ยวเมื่อหลังเทศยังกินกันอีก พูดในเพิ่มอีกนะครับนี่คือความสามารถของลูกบ้านดอนกอกฝากผู้กองกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลูกหลานท่านทำขนมได้อร่อยมากเลยชื่นชมครับ